สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะทำกินนะคะ ราคาหลักหมื่นเบาๆกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็น มิตซูบิชิ ไซโคลน ค่ะ รถยนต์ปี เก้าห้า เครื่องดีขับดีค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขายตามสภาพนี้เลย ในราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ แอร์เย็นค่ะทุกท่าน พวงมาลัย power เดี๋ยวชมภายในกันนะคะ ภายในสวยค่ะ เดิมๆ เกียร์ธรรมดานะคะ คัสซีสวย ช่วงล่างดี แม็กญี่ปุ่นแท้นะคะ คันนี้ เลขเครื่องไม่ตรงนะคะ โอนได้ต่อภาษีได้ กระบะสีตามรูปนะคะ เน้นขายตามสภาพค่ะ สำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะคะ คันนี้ เล่มชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดค่ะ เจ้าของก็เน้นย้ำไว้นะคะ ว่าเลขเครื่องไม่ตรงนะคะ โอนได้ต่อภาษีได้นะคะ ถ้าสนใจยังไง ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อที่ท่านใดที่สนใจหาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนอยู่นะคะ ได้ติดต่อเจรจานัดหมายและปรึกษากันนะคะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายได้เจรจากันโดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ